ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู นิสสันนะครับ B14 Super Saloon นะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับ วันนี้ได้รถ ค่อนข้างเดิมสวยนะครับ ดูสี เงาเกือบทั้งคันนะครับ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ แค่นี้ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะครับรถสวย ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องนะครับ สีโดยรอบคันสวยนะครับ ครับ ภายในเดิมสวยนะครับเบาะหนัง ครับปัด ระบบไฟแอร์ ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ครับภายในด้านหลังครับผม ครับเบาะสวยนะครับ ครับอันนี้ฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่อง เริ่มดีนะครับ เครื่องนิ่งมากเลยนะครับผม ครับไม่สั่นเลย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไอไม่มี เครื่องเดินดีมากเลยนะครับความร้อนปกตินะครับทางไกลได้เลย ดูด้านท้ายนะครับ ครับ ภายในด้านท้ายไม่เคยติดกันนะครับด้านหลังสวยนะครับ
กองทัพฮามาสออกไปพร้อมระบุว่าไม่มีภาวะผู้นำในการ การกลุ่มฮามาสพยายามทำลายภาพลักษณ์ของกองทัพอิสราเอล
ท้ายสวยนะครับ ยางดียางดอกเต็มอยู่นะครับ ยางดอกสวยมากครับผม นิ่มๆอยู่ ภาษีพรบ 69นะครับ ครับซันนี่ B14 นะครับปี 2000 ฝากด้วยนะครับคันนี้พร้อมใช้นะครับผมรถสวยนะครับ